อากาศให้ท่านฟังที่แกร้องไห้อะเห็นมั้งยังหลายท่านยังไม่เห็นมั้งเดี๋ยวรอพรุ่งนี้คุณหมอน่าจะได้เล่าอะไรให้ฟังเยอะๆมากกว่านี้ว่าเออทำไมทำไมอันนี้พูดกันตามตรงนะมีบางโรงพยาบาลผมไม่เอ่ยแล้วกันเดี๋ยวดราม่า
บิ๊กแบนมึงไม่ปกป้องครอบครัวบิ๊กแบน ห้าเนี่ย บักห้าเนี่ย
กระซิบมาบอกว่า
ห้าเนี่ย
เวลารักษาเขาอะแบตผมก็จะหมดแล้วเว้ยไม่ชาร์จแล้วนะหมดคือดับเลยนะ <laughs> ระหว่างมีแบตหมดกับปิวแต่คงไม่ปิวนะวันนี้ TikTok จะอย่าปิวนะอันนี้ช่องช่องสำรองอันที่สามคนติดตามสามหมื่นเนี่ยไปแล้วนะโดนไปเจ็ดวันอันนี้ไม่รู้ถึงแสนยังฝากกดให้ถึงแสนหน่อยนะแสนคนนะมีคุณหมอบางท่านอันนี้เขาเล่าให้ฟังหลังจากที่วางไมค์ไปแล้วแต่ผมคิดว่าผมควรเล่าต่อให้คนดูฟังเพราะผมว่าความรู้สึกหมอบางท่านนะแต่อย่าไปดราม่าหรอกคุณหมอบอกรู้หรือเปล่าว่าบางทีการรับรักษาเนี่ยคือภาษีของพวกคุณนะ
ลูดูด ลูดูด
คือภาษีของพวกคุณ
ลูดูดเป็นไงลูดูด ลูดูด
แล้ว
ลูดูด
แล้วคุณจะอะไรวะแล้วก็มีบางคนบอกไม่ได้เราต้องเราต้องดูแลคุณหมอไม่มีนะครับไม่ทุกวัน
ว่าไง กับกราบกับกราบนั่นเป็ดเขาเขาไม่ฟักนี่คือหลักที่เป็นเนี่ยเขาฟักไม่ได้เพราะนี่คือความคุ้นเคยที่เป็นเขาเรียกว่าเป็ดเขาเรียกว่าความไม่คุ้นเคยกับทางที่เป็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแม่เขามาอยู่เนี่ยงงงงในทางที่เป็นไม่ยังเลยเขาไม่ยังเนี่ยคือรังที่เป็นเนี่ยเขาเรียกเขาเขางงในทางที่เป็นปกติเขาจะอยู่กับรังแต่นี่คือไม่ใช่รังนี่คือเขาไม่ยังเนี่ยคือนอนหลับนั่งหลับเห็นไหมเนี่ยนั่งหลับ
ให้ไว้ใจทุกคน
หลับนั่นแหละเนี่ยหลับตายไหมเนี่ยนั่งหลับ ไม่นั่งหลับเพราะอะไรตัวนึงก็เฝ้าอยู่ด้านหลังเฝ้าในสิ่งเป็น เมื่อก่อนเขาจะยืนจะนั่งอยู่ตรงนี้กับทางเวลาผมเข้าออกเขาจะมาดูแลในหลักที่เป็นเนี่ย เพื่อไม่ให้ไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าหลักที่เป็น แมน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 กับทางที่เป็นเนี่ย คือไงมันเป็นสัญชาตญาณของเพลสของพื้นที่ที่เป็นเนี่ย อ๋อตัวที่บินเมื่อก่อนเขาบิน บินดูขอบเขตในหลักที่เป็นเนี่ย ย้ายมาอยู่ใหม่นี่คือพื้นที่ที่เป็นสำรวจพื้นที่แต่เขาไม่บินหนีเขาอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย เนี่ยผมเอาข้าวไปกินอ่ะเพราะอะไรอ่ะ คือว่าสิ่งที่มันอยู่ในหลักที่เป็นคอใจคอคือเห็นไหมข้าวคำน้ำคำอ่ะคือหลักที่เป็น คืออย่าให้มันเปียกมากแต่นี่คือหลักที่เป็นทางที่เป็นเนี่ยคือไม่ไกลจากแหล่งน้ำในทางที่เป็นเนี่ย ใจเขาใจเราเนาะมันเป็นระบบของกินแกบเขาจิกเขาจิกไม่ได้เหมือนไก่ไก่นี่เขายังจิกได้ปากที่แหลมเนี่ยคือจิกจิกเอาในหลักที่เป็น แต่นี่คือหลักที่เป็นเนี่ย
เขาก็สะท้อนความรู้สึกเขามาเหมือนกัน ว่าโอเคคุณอยากอยากให้รักษาเขารักษาอยู่แล้ว แต่ในภาวะนี้ คุณมั่นใจไหมคุณกล้าการันตีไหมว่าคนกัมพูชาที่อยู่ที่เนี่ย
เขานอนอะไรเงี้ย
รักคนไทย
นอนฮะแล้วนอน
คนไหนกล้าการันตีบ้าง ผู้ที่มีชื่อเสียงทั้งหลายใครกล้าการันตีบ้างวิเคราะห์ได้วิจารณ์ได้ออกสื่อได้แต่ใครกล้าการันตี
นี่คือรุ่นพี่รุ่นแรกที่เหลือห้าตัวแรกอะ เนี่ยนี่คือรุ่นรุ่นแรกห้าห้าตัวที่เป็นเนี่ย ที่ที่คลอดออกมาที่ที่ยังอยู่ที่รุ่นพี่มีห้าตัวที่โต เพราะว่าหลักที่เป็นเหมือนกับบันไดทางที่เป็นเนี่ยนี่ก็รุ่นรุ่นแรกอะ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ จะได้สีอองตองน้อยหน่อย สีลูกเป็ดนี่คือสีที่เป็น สีสันที่เป็นทางของไง ความเป็นอยู่ของไง เขาเรียกว่าทางที่เป็นเนี่ย เนี่ยนี่คือทองที่เป็นทองคำที่เรียกว่าเป็นเนี่ยชีวิตชีวาตอนนี้หลักเป็นคุณค่าของชีวิตอะ ทองคำที่ไม่ต้องกิน นี่คือทองที่เราอยู่ในวัยทองที่เป็นแนวทางของ ชีวิตอะที่เรียกว่าอะไร โอ้ว่ามาลีคือมีเมตตาตอนนี้หลักเป็นแนวทางของ คุณค่าเหรอ คุณที่เป็นเนี่ยหลักที่เป็นเนี่ย ของแผ่นดินนั่นคือคุณค่าของแผ่นดินน่ะนี่คือหลักที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย ใช่พื้นที่กว้างพื้นที่ที่เป็นแนวทางที่เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าทางที่เป็นเขาจะบินไปไหนเขาบินได้ไม่ใช่ว่าบินไม่ได้เขาบินได้ แต่สิ่งที่มันเป็นแนวทางที่เป็นเนี่ย เขาไม่ทิ้งฝูงไม่ทิ้งครอบครัวไม่ทิ้งเขาฝูงเป็ดอันนี้คือฝูงเป็ด คือเป็นฝั่งเป็นฝาเป็นในสิ่งที่เรียกว่าเป็นเนี่ยอะไรคือลูกเขาเนี่ยเขาไม่ทิ้งลูกเขาไปเพราะอะไร
มีข้อความนะเรื่องของคุณหมอด้วยเรื่องของโดรน เรื่องของอะไรอะเรื่องของการประชุม เอ่อเรื่องของ ของของเออนี่ล่าสุดารย์ปวีณอยากชวนให้หมอดูเอ้ยหมอดูแล้วหมอดูต้องตามผมบอกเลยว่าอย่าเรียกว่าขยี้นะเรียกว่ามาหาความรับผิดชอบคือมันต้องรับผิดชอบอะผมว่าแป๊บหนึ่งนะ
นอนน่ารัก
อาจารย์ปวีณอาจารย์ปวีณชัชวาล
นอนแบบคอพับพักเนี่ย คอที่ว่าเป็นนี่นะน่ารักเพิ่งเห็นเป็ดนอนเนี่ย
ทั้งโกรธทั้งโมโหในช่วงเวลาที่ไทยกำลังเผชิญความตึงเครียดบริเวณชายแดนกัมพูชาคำทำนายจากหมอดูตึ๊ดๆๆอ้างว่าภายในหนึ่งถึงสองวันจะมีชุดใหญ่เตือนประชาชน
นี่คือเพศชายเนี่ยเพศผู้เพศผู้ที่เป็นเนี่ย ตัวอยู่ตรงนี้ตัวอยู่ข้างหลังนู้นคือดูดูในหลักที่เป็นเนี่ย ดูแลจุดที่มีคนเข้าคนออกเมื่อก่อนก็อยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงอยู่ตรงตรงเนี้ยเพื่อดูแลเวลาผมเข้าออกเงี้ยนี่คือหลักที่เป็นเนี่ยการดูแลของ เพราะสัญชาตญาณที่เป็นเนี่ย เพศที่เป็นเนี่ย ปักเทิกปักเทิกเทิกที่เป็นเนี่ย เพศผู้เพศผู้ที่เป็นเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม นะ เราดูดูแลในขอบเขตของประเภทที่เป็นเนี่ย เขาว่าความ จรรยาบรรณที่เป็นเนี่ย อ้าว ให้มาไข่ทิ้งตรงนี้ อ๋ออ๋อโอเคเขาอยากไข่ตรงนี้เพราะอะไรมันเป็น มุมของแม่เป็ดตรงนี้มันน่าจะเป็นตัวนี้เมื่อกี้เนี่ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อ่ะ มีความความเป็นคนที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ชีวิตคืออะไรอ่ะ บางคนเขาเขาไม่มีโอกาสหรือซ้ำกับในพื้นที่ที่เขาไม่มี แม้กระทั่งที่ที่อยู่ไม่มีแม้กระทั่งที่ที่จะไปอ่ะ เพราะอะไรเพราะสิ่งที่เรียกว่าเดิมพันที่เป็นเนี่ย พันที่เรียกว่าเป็นเนี่ย พันที่เป็น พันแผล พันแผลในหลักที่เป็นการรักษาที่ไม่ได้รักษานั่นคือพันที่เรียกว่าเป็นเนี่ย ภรรยาภรรยาที่เป็นยาที่เรียกว่าเป็นเนี่ย คืออย่างนั้นมันเป็นหลักหลักที่ เราก็ไม่รู้อะไรมากมายอ่ะเท่าที่รู้รู้อะไร เท่าที่มีของ Big Ass นี่ก็หลักที่เป็นเนี่ย มันก็มากพอที่จะบอกว่าอะไร อะไรนะ X อะไรมากพอที่ว่าเป็น X นั่นน่ะ เพราะหลักที่เป็นเนี่ย เพลงมากพอที่เป็นใช่ลิซ่าฮิ ฮิฮิปจะเป็นฮิปที่เป็นเนี่ย หลักที่ไม่ต่างจาก ฮิปที่เราเป็นเนี่ย H I ที่เป็น P เขาไม่ได้เป็นทางเป็น H I อะไรคือทางที่เป็น V อะไรคือ H อะไรคือ Home Info Home อะไรหลักๆที่เป็น Info ที่ว่าทางที่เป็น ครอบครัว อะไรคือหลักเป็น V V ที่อะไร V ที่เป็นเวอร์ชันวิธีที่เป็นทำไงทำทำให้คนเนี่ยอยู่ในหลักที่เป็นไอ้ โลกที่เป็นโลก H อะไรคือ H อะไรคือหลักที่เป็น Home มันคือบ้าน อะไรคือแนวทางที่คุณใช้คนเป็นทางที่เป็น เหยียบหัวเขาข้ามหรือทางที่ให้เขาเป็น เหยียบเขาจมไปในน้ำในทางที่สะพานแบบไหนอ่ะ สระที่เรียกว่าดีที่สุดนั่นคืออะไรสระผม สระผมดีที่สุดในหลักทางที่เป็นเนี่ย
คนบ้า
ความจริงใจต่อหลักที่เป็นอะไรคือเอาสระผม นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นเนี่ย
บ้ามันก็มีกระซิบข้างหูนะ เห็นใช่ไหม
สะอาดแล้วโอ๊ยไม่ต้องอาด
เทพกระซิบข้าง
เขาเรียกว่าหลักที่เข้าใจซึ่งกันและกันในทางที่เป็นเนี่ย
คำถามคือ แล้ว ปกติเหรอ
clean เอา clean ดีกว่า clean เอาคือ clean
คุณแน่ใจได้ไงว่าปกติ
clean clean ที่เรียกว่าเป็นทางที่เป็นเนี่ย
คนบ้ามันก็มีเสียงกระซิบ แล้วคุณมีเสียงกระซิบอีก ยังไงก็ต้องตาม พุทธอภิวันจะตามเรื่องนี้ให้ จะดูว่าคุณจะรับผิดชอบยังไงผมไม่ได้โกรธเขาด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้ครอบครัวของคนที่เขารออยู่ที่ศูนย์อพยพเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ฟังจากปากผู้ที่อยู่ศูนย์อพยพ ถึงหมอดูแบบนี้ว่ามันไร้ความรับผิดชอบขนาดไหน พี่ง่วงครับ แต่กินยาแก้เจ็บคอก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เสียงไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตามเรื่องหมอดูไม่ได้
อ๋อ สเต็ปซิลสเต็ปซิลซิลที่เป็นใช่เราซิลที่เป็น
เดี๋ยวมันเอามาแช่ง มันเอามาแช่ง นี่ผมไม่อคตินะใครที่ดูตามโหราศาสตร์อะไรผมก็ไม่เขาดูแบบแช่งส่วนตัวถูกไหม
ซิลทางที่เป็นใช่สเต็ปสเต็ปซิลที่เป็น อะไรทางที่เป็นไง
แต่ไม่ได้ดูในภาวะที่บ้านเมืองกำลังแบบมีปัญหา
เซลเซล เซลที่เป็นไงเซลมีเซลมีคือทางที่เป็นไง
ขอโทษนะเป็น
เขาเรียกว่าเขาเรียกทางที่เป็นไหม
แหมผมไม่อยากเอ่ยชื่อเข้าเลยอาจารย์แต่
บางอย่างทางนี้
ออกมาพูดไหมอาจารย์แต่ละท่าน
อ๋อที่มาจากทางนี้เหมือนกัน
พูดหมดนะเพราะอาจารย์แต่ละท่านเขารู้กาลเทศะ
ทางคิงโคบราโคบราที่เป็นไง
ไอ้นี่มันไม่รู้กาลเทศะ
ไหม
เป็นไปได้ยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองพร้อมใจกันด่าอีหมอดูอ่ะไม่ไปได้ยังไง
อ๋อนี่คือ
แล้วยังมีคนเชื่อ
ถ้าเขาลงมือเนี่ยนี่นี่คือถ้าลงมือเนี่ยเขาจะรู้
เนี่ยแล้วก็
นี่คือสิ่งที่ว่าเขาลงมือไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไรคือมาซาจมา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 ซาเชมาซาเชมาซาเชอะไรคือหลักที่เป็น
นี่กู
เขาเรียกหลักที่เป็นเนี่ย
คือเขาเคยทายถูก
หลักที่เป็นเนี่ย จับเส้นคลายเส้นจับเส้นคลายเส้นเส้นที่เป็นคืออย่าง
บอกบอกที่ลงเซเว่นสิให้มันบอกบอกพิกัดบอกเวลาบอกจุด แล้ว แหม อีคนกระซิบข้างหูมันไม่บอกเหรอวันนี้ดวงจะเจออะไร แล้ววันนี้หลายท่านพูดอ่ะอาจารย์เบียร์ผมอ้างอิงก็ได้เดี๋ยวหาว่าผมใส่อารมณ์ ขายอะไรนะขายของ ขายของนี่ขึ้นฟีดผมผมบล็อกหมดเลยนะผมบอกให้แล้ววิธีการถ้าคุณผู้ชมเองจะจะทำยังไงก็ได้เพื่อเป็นการ ลงโทษ ขึ้นกับบล็อกขึ้นกับบล็อกแจ้ง report
อ๋อจิงจกมันกินอะไรอ่ะ
เราต้องช่วยกัน
เสร็จแท้
แล้ว เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยว เอฟ ซี เขาก็ด่าผมอีกอะ แล้วก็มีให้คนแคปของผมไปแล้วก็ไปด่า
นี่นี่คือหลักที่เป็นปั้นให้เป็นนี่คือหลักอะไรอ่ะ
อย่างนี้บอกเออตามสบายตามสบายเรียกยอดวิวให้ก็แล้วกัน
คือหลักหลักที่เรียกว่าเป็นเนี่ย คือบางอย่างแล้วมันเป็นหลักที่
เนี่ยนะ เออถ้าคิดว่าเออพุทธะมันพูดเรื่องของคุณแล้วเรียกยอดวิวได้เอาก็ตัดไป คือผมยังไม่ได้ฟ้องด้วยนะอยากจะว่าอะไรว่าไปเพราะ ผมถือว่าผมก็ทำหน้าที่ของผม
อ่าผมแฟนคลับแล้วกับทางที่เป็นเนี่ย
และเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ฟังจากปากคนที่เขา อยู่ในช่วงภาวะที่เขาจิตตกกับพวกหมอดู ไม่ได้จัดฉากด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น มันถึงเวลาที่สังคมต้องช่วยกัน และแน่นอนถ้าทำสื่อก็ต้องรับผิดชอบ
เนี่ยเขาเรียก
ทำไมโหราศาสตร์หลายๆท่าน
หวานหวานที่มันอยู่ในหลักที่เป็นทางที่เป็นใช่
เขาต้องทายถูก ถูกไหม